อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเลยนะครับ ในการบริหารราชการแผ่นดินของไทย เราจะมาเจาะลึกกันที่ตัวพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์ และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เปรียบเทียบฉบับปี 2546 กับฉบับที่แก้ไขล่าสุดปี 2562อะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง แล้วมันสำคัญยังไงกับการทำงานของภาครัฐ
ค่ะ ก็ต้องขอปูพื้นนิดนึงนะคะว่าพรดฉบับปี 2546 เนี่ยเขาวางหลักการสำคัญไว้ 7 อย่างเลย ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของการบริหารราชการยุคนั้นเลยค่ะ เช่นต้องทำเพื่อประโยชน์สุขประชาชนทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริง ต้องคุ้มค่าลดขั้นตอนยุ่งยาก ปรับตัวให้ทันสถานการณ์อำนวยความสะดวกให้คนทั่วไป แล้วก็ต้องมีการประเมินผลตลอด ส่วนที่แก้ไขในปี 2562 เนี่ยนะคะ หลักๆ เลยก็คือปรับให้มันเข้ากับบริบทปัจจุบันมากขึ้น โดยเฉพาะการที่เรามียุทธศาสตร์ชาติระยะยาวเป็นเหมือนเข็มทิศหลัก ตามรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นแหละค่ะ
อ๋อครับเข้าใจเลยครับ แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่ชัดๆ อย่างแรกเลย ก็คือการยกเลิกแผนบางอย่างไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงประเด็นเลยค่ะ คือในฉบับแก้ไขปี 62 เนี่ยเขายกเลิกการทำแผนการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็แผนนิติบัญญัติที่เคยกำหนดไว้ในฉบับเดิมออกไป เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าตอนนี้เรามีกรอบใหญ่กว่า อย่างยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็แผนการปฏิรูปประเทศอยู่แล้วไงคะ ซึ่งมาจากรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นๆ การมีแผนซ้ำซ้อนกันหลายระดับเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็อาจจะสับสนได้
ครับ พอมีแผนบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ย มันกระทบกับการวางแผนของพวกส่วนราชการต่างๆ โดยตรงเลยสิครับ
กระทบแน่นอนค่ะ เดิมทีเนี่ยส่วนราชการเขาต้องทำแผนปฏิบัติราชการ เป็นแผน 4 ปีใช่ไหมคะ ให้มันสอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินเดิม แต่พอฉบับแก้ไขปี 62 ออกมาเนี่ยกำหนดให้ทำเป็นแผน 5 ปีแทนค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องไปเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนปฏิรูปประเทศแล้วก็แผนระดับชาติอื่นๆ นโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ ก็คือปรับทิศทางใหม่หมดเลย ให้ทุกหน่วยงานมองไปที่เป้าหมายระยะยาวของประเทศให้ชัดขึ้น
อืม การปรับให้แผนปฏิบัติราชการของแต่ละหน่วยงานไปผูกกับยุทธศาสตร์ชาติโดยตรงเลยเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับการวางแผนนะคะ ให้มองไกลขึ้น เป็นภาพรวม เป็นทิศทางเดียวกันมากขึ้นทั้งประเทศ แต่ว่ามันก็มีเสียงเหมือนกันนะคะว่า การไปผูกกับแผนระยะยาวมากๆ เนี่ย อาจจะทำให้หน่วยงานขาดความคล่องตัวหรือเปล่า เวลาเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าที่มันเปลี่ยนเร็วๆ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องดูกันต่อไปค่ะ ว่าพอใช้จริง ๆ แล้วจะเป็นยังไง
ครับ นอกจากเรื่องแผนงานแล้ว อีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ดูเป็นก้าวใหญ่เลย ก็คือเรื่องการผลักดันดิจิทัลแบบจริงจังเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก ๆ คือในฉบับแก้ไขปี 62 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า การบริการประชาชน แล้วก็การติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันเองเนี่ยต้องทำผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง ที่สพรหรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเป็นคนกำหนดค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ส่งเสริมนะคะ แต่เหมือนเป็นข้อบังคับเลย
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนเยอะเลยนะครับเนี่ยบังคับใช้แพลตฟอร์มกลางเลย แล้ว การทำแบบนี้เขาคาดหวังผลอะไรเป็นหลักครับ
เป้าหมายหลักๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องประสิทธิภาพแหละค่ะ ลดขั้นตอนลดกระดาษ ให้ประชาชนเข้าถึงบริการง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ ก็คืออยากให้เกิดการบูรณาการข้อมูลจริง ๆ จังๆ ให้หน่วยงานภาครัฐทำงานเชื่อมกันได้จริงๆสักที แต่ก็นั่นแหละค่ะ การมีแพลตฟอร์มกลางมันก็แค่จุดเริ่มต้นเนาะความท้าทายจริง ๆ ก็คือหน่วยงานต่างๆ จะปรับตัว ปรับกระบวนการทำงานภายในยังไง แล้วจะใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มนี้ได้เต็มที่แค่ไหน หรือจะทำแค่ ให้มันครบตามกฎหมายไปเท่านั้น อันนี้ต้องดูกันยาวๆค่ะ
แล้วเรื่องแพลตฟอร์มดิจิตอลกลางนี่เขามีกำหนดเวลาด้วยไหมครับว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่
มีค่ะ กฎหมายกำหนดให้สพลต้องจัดให้มีแพลตฟอร์มกลางภายใน 90 วันหลังพรกนี้มีผลบังคับใช้ ส่วนราชการต่างๆ ก็มีเวลา 2 ปีในการปรับระบบงานของตัวเองให้มาใช้แพลตฟอร์มนี้ให้เรียบร้อย แต่ก็ พอมีข้อยืดหยุ่นให้นะคะ ถ้ามีเหตุจำเป็นจริง ๆ ก็ขอขยายเวลาได้ แต่ต้องผ่านกพรค่ะ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ
ครับผม นอกจากเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเรื่องแผน เรื่องดิจิทัลแล้ว ยังมีประเด็นอื่น ๆ ที่ปรับปรุงด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีอีกนิดหน่อย อย่างเช่น เรื่องการทบทวนภารกิจของส่วนราชการนะคะ ก็กำหนดให้ต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนต่างๆ มากขึ้นด้วย หรืออย่างเรื่องการห้ามตั้งหน่วยงานใหม่ที่มันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานเดิมที่เพิ่งยุบไป อันนี้ก็มีหลักเกณฑ์ที่เข้มงวดขึ้นนะคะ ต้องชี้แจงเหตุผลดีๆ ว่าจำเป็นด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ หรือประโยชน์สาธารณะยังไง แล้วก็ต้องให้กพรเห็นชอบด้วยค่ะ
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งการปรับโครงสร้าง แผนการบังคับใช้ดิจิทัล การทบทวนภารกิจ มันเหมือนกับว่าเป็นการปรับจูนเครื่องยนต์ครั้งใหญ่เลยเนาะเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันเดินหน้าไปสู่เป้าหมายเดิมคือ กิจการบ้านเมืองที่ดี ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในบริบทปัจจุบันที่มียุทธศาสตร์ชาติเป็นธงนำทาง
ใช่ค่ะ สรุปแบบนั้นได้เลยค่ะ กลไกต่างๆ ถูกปรับปรุงให้มันสอดรับกับบริบทใหม่ แล้วก็ขับเคลื่อนเป้าหมายระยะยาวของประเทศได้ดีขึ้นค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าการแก้ไขพรดกิจการบ้านเมืองที่ดีปี 62 เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งสำคัญจริง ๆ เน้นรวมศูนย์แผนงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ผลักดันดิจิทัลอย่างจริงจัง เพื่อให้ราชการมีทิศทางชัดเจนขึ้น มีประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบสนองประชาชนได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ กรอบกฎหมายใหม่ก็ได้วางรากฐานเอาไว้แล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลง แต่คำถามสำคัญที่อาจจะต้องฝากไว้ให้คิดต่อกันก็คือว่า การปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้างเชิงกระบวนการเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนที่เชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติ หรือการเอาแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้ก็ตาม สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพของบริการภาครัฐจริง ๆ หรือเปล่า จะตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเป็นแค่การปรับเปลี่ยนบนกระดาษ ให้มันสอดคล้องกับตัวบทกฎหมายเท่านั้น อันนี้แหละค่ะคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดในการนำไปปฏิบัติให้เกิดผลอย่างแท้จริงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกประเด็นการออกสอบ และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบอีกมากมาย อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ